สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ส้มตำนัวปลาร้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าบ่นัวปลาร้ากินไปบ่ได้ที่นี้เนี่ยคือ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องจ้าเพีย ย่างใส่ย่างใส่ย่างใส่หมู
เออใส่หมูใส่หมูพี่น้อง
สลัดบะเขีย อันนี้ก็สิเป็นมะลาเกา
เอา คือเลี้ยงเถอะเมีย เอามาไทยมันดังบ่จ้ะ
แม่รู้ว่าจะบาท
จักบาท
แป30พุ่น
โอ้คือ
บ่ได้ดอกฉันต้องกินจ้าอย่าตีอย่าตีนั่นตีนี่จ้ากินจ้า
เลี้ยงแต่
F อาจอยากอาย FC เพิ่นเนี่ย
โอ้มันก็เลี้ยงอีหลีเนาะ
โอ้ย คุณค่าของอหย่างมันบ่ได้อยู่ตรงนี้หรอก เสียดาย โอ้ยบอกไปบอกมาก็เลยเปิดบ่หูทางมา
ได้กินบ่ ได้กินบ่
พี่น้อง ขนมจีน อัน จักบาทเป็นเก็บ ผู้แล้วจ่ายเงิน
15 บาทจ้ะ
15 บาทเดียวจ้ะ
ใส่บ้างใส่บ้าง
ขออนุญาตถอด อย่าเด้อ อย่า เนี่ยเอาตังมากินเด้อเป็นไดพี่น้องจ้า โอเควะ โอเคพี่น้องแต่ว่า สิกินให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้จ้ะ
ถ้าจะเบาอยู่นะกินหมดก่อนได้จ้ะ
เนี่ย แซ่บบ่
เนาะ ขมต่อบ่จ้ะ อย่างเดียว
ตามเขาหน่ะตามเธอให้พี่น้อง เอา ก็คือเผ็ดปะเนี่ย
คุยโหลดกับแม่
โอเคแซ่บ น้อง มันสิได้กินดีบ่มื้อนี้ปกติสิบ่ได้ฮ้องเด้พี่น้อง บ่ค่อยได้ฮ้องจักเที่ย มื้อนี้มันฮ้องเนี่ย
มันสิบ่ได้กินย้อนมันก็จะไหลลืดลงไปพุ่นน่ะ ปลาถือเผ็ดเด้
บักพริกนั่นหมดแล้วจ้ะ บักพริกดิบหมดแล้วอันนี้มันเป็นบักพริกแห้งเนาะ
พริกแห้ง เผ็ดครับ
อย่างอ้อยเลย
มันเป็นจั่งใด
แซ่บบ่ท่าน
ลบเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่มันสิดีดออกไปข้างนอกพุ่นเด้จ้ะ
แซ่บจ้ะ
แซ่บแล้วเนาะแม่เฮ็ดอยู่
แซ่บ
เป็นไดก็จับดึง เนาะ
เขาหัวควนแม่เนี่ยเหลียวเบิ่งได้หน้าน้อง
เห็นจับดึงจับดึงเนาะ
เหลียวเบิ่ง
มึง ซิมน้ำแม่มาละ แซ่บบ่
ก็ตีเป็นอยู่
พี่จะกินเก่าจ้ะ เห็นมันเหลียงเนาะก็เว้าตามความจริง รสชาติเก่าอยู่จ้ะ
ตอนนี้เราบอกว่าพี่น้อง เอาจิใส่นี่ครับ
ขอบคุณจ้ะ จะกินหม่องแซ่บก่อนนะจ๊ะ มันอ่อน
ส้มตำมื้อนี้แซ่บนะ จะมีต้มหอยมาใส่กัน <coughs> สุดยอดเลย นึกภาพออก
มันเขียนภาพเนาะ
มันจะน่าการไหม กรอบครับ
กรอบแนวใด อืมอืม กรอบอี
เนาะ ข้าวปุ้น ของกินกับส้มตำมันก็แซ่บเนาะ อย่าเฮ็ดมันสิความแม่แม่ตุดขายหยังจ้า
โอ้ยตรวจอยู่ใส่ มันแม่บ่ดัน
แม่นั่นแล้วดันน้องอ่ะ
โอ้ย บ่ดันดอก
อุ้ยลืมมาถ่ายคลิป โทษเด้อพี่น้อง ลืมข้าว เจ็บหัวตำดีลงหนึ่งจ้าไม่เจ็บแล้วตำแห้ง คันบ่ได้ตำนี่ปึ๊กปึ๊กเลยเลยพี่น้อง
หืม ว่าต่ำเสีย
แล้วทีหยอกไม่เจี๊ยบจ้ะ ก็เป็นเหมือน
เอาว่ะ
ไม่เป็นอย่างกรอบ
มันได้เฮ็ดจ้าไปเอง
ว่า
จ้ะ
แม่นบ่แม่
ลง
เอากินบะเขือแค่นี้จ้ะ
เป็นม่วนดีแท้
แค่ผิวสวย ยังไม่อยู่เนี่ยแม่ หน้าบ่เข้ากล้องจ้ะ
เอา
แย่กันโลดจ้ะ
มันสิแหย่กันโพดเด้ โอ้ยเผ็ดกับเผ็ด แซ่บกับแซ่บ
ขาเป็นมืดจ้า เป็นยังไงวะ
บ่ให้แม่หยับออกให้แม่อยู่
เดี๋ยว ก็พอเป็นธรรมชาติแล้ว
โอ้ย
ก็ประกอบมันนี่เผ็ดด้วยเนี่ย
จ้ะ บ่ได้เอาซอสมาชิดใส่ ลืม
เพิ่นบอกแม่เอามาฝากเพิ่นแน่เพิ่นอยากโยมพักเข้ามา
ลืมจ้ะ
ไม่ให้กับเขาแบบนี้จ้ะ
ที่เก่าลูกชายอยู่
มันผ่าพระอาทิตย์ บ่ให้มายามเด้อพี่น้องบ่มีเงินจ้ะ
อย่ามาหยาดเด้อ
บ่มีเงิน
มันสิมาหยาดกินแม่
มาหยาดหยังบ่เคยเห็นหยังจักเที่ย
หยาดตอนบ่หุงเจ็บนะ
บ่เคยให้อีหยังจักเที่ยสิมาเอานำมันบ่แม่นเด้เนาะ
พุ่นฟังเสียงอะ เสียงมันก็แบบ เผ็ดไร เหงื่อ ต้องงงเลยจ้ะ แม่เลยเป็ดเตรียมนี่
มันบ่มีบักพริกอันนี้ แห้ง พริกจินดา พริกจินดาที่เป็นหัวเรือ
น้องเรือหัวเรือน้องเรือจ้ะ จำไม่ได้
พริกหนองเรือ
เผ็ดกัดไปเนี่ย เอาดูแล้วกัน
แล้วพี่นี่ล่ะ เป็นยังก็แล้ว มันเป็นเอกลักษณ์จ้ะ แต่เพิ่นมาเรียนเงาหมด ได้ พี่อยากกินให้หมดเด้อส้มตำบอกให้ตำหลายๆอ่ะ กินหมดเลย
มันดี ใส่ทับ
กระซิวกินขาน้องจ้า
ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย
ตะคริวกินขาจ้าพี่น้องจ้า
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ เด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าตะคริวกินขาไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า